มใจทุกครั้ง จักอ้ายเป็นหยัง จั่งคิดเห็นเจ้า เฮ็ดหยังอยู่น้อ ยามหน้าจอขึ้นเบอร์โทรอ้าย ว่างพอรับสาย เว้านำอ้ายได้บ่จักคราว ฟังเสียงใสใส ลบเรื่องร้ายร้ายให้ใจลืมเหงา สะดวกคุยแหน่บ่น้องเจ้า หรือมีเงาไผจอบหัวใจ รับสายอ้ายแหน่ ช่วยเทกแคร์อ้ายแหน่น้องหล้า บ่อยากได้ยินเสียงเลขา เว้าแทนเจ้ามาว่าขออภัย